อันนี้คือ B สาม นะ แต่ได้ดูลายก่อน พอมันไม่มีแดดเนี่ย อันนี้อันนี้คือ B สาม นะ เห็นไหมครับ เป็นรูปหัวใจนะครับ กับลายเส้นตรงนี้นะ ส่วนด้านหลังเป็นแบบนี้ครับ ด้านหลังเป็นลายเส้นกับรูปดอกไม้สวยตรงนี้นะครับ นะครับ เป็นแบบนี้ ลายเส้นกับรูปดอกไม้นะครับ เอวเท่ากัน เอวยี่สิบสี่นะครับ ความยาว สามสิบแปด ครึ่ง สามสิบเก้า ประมาณนี้ครับ เหมือนกันเลยนะครับ เดี๋ยวใส่ให้ดูก่อน คือผมก็ไปคุยมาแล้วบอกว่าไปปรึกษาทางอุทยานวิทยาศาสตร์นะครับ ว่าเราอยากจะได้ตัว ตัวแท่งให้ความร้อนนะครับ เอาไปใช้ในกรณีที่บางทีมันไม่มีแดดนะครับ เจอช่วงมรสุมช่วงหน้าฝนอะไรเงี้ย ก็ไปลงชื่อไว้ เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาค่อยนัดเข้าไปคุยรายละเอียดนะครับ ต้องขอไปปรึกษาพวกเรา เราคณาจารย์ดูก่อนว่าจะทำยังไงได้บ้างนะครับ ตรงนี้ก็ไปคุยถึงปัญหาให้เขาฟัง อุทยานวิทยาศาสตร์เขาก็จะเป็นหน่วยงานที่แบบคอยให้คำปรึกษานะครับ เกี่ยวกับพวกผู้ประกอบการนะครับ ที่ ใครอยากจะ ต้องการความช่วยเหลือด้านไหนเนี่ยก็เข้าไปปรึกษาเขาได้นะครับ เขาก็ถือว่าก็เป็นเรื่องที่ดีนะ แต่ว่าถ้ามีค่าใช้จ่ายมีอะไรเนี่ย เราก็อาจจะต้องออกเอง หรือไม่เขาอาจจะมีงบมีโครงการมีอะไรลงมา แล้วก็ อาจจะเป็นงบแบบว่าสนับสนุนก็ค่อยว่ากันนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ ผมก็โอเค แล้วก็ไปคุยแล้วไปลงชื่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอดู ไม่รู้ว่าไอ้ตัวแท่งที่เราคุยกันเนี่ย มันจะ มันจะสำเร็จ มันจะได้หรือเปล่า หรือมันจะอะไรยังไงไม่รู้นะ ต้องรอดูต่อนะครับ หรือมันจะยุ่งยากไปไหม หรือมันจะอะไรไม่รู้นะ เดี๋ยวต้องรอดูนะครับ อ่ะ อันนี้ บี ศูนย์ สาม นะ ตัวนี้ตัวให้บาติกยางกล้วยอย่างนี้นะครับ มีกระเป๋าด้านขวาหนึ่งช่องแบบนี้ด้านข้างนะ กระโปรงนะ กระโปรงนะครับ แปดร้อย พร้อมส่ง อี เอ็ม เอส เหมือนเดิมครับตัวนี้นะครับ นี่ให้ดูข้างหลัง อันนี้ บี สาม นะ อีกทีนึงนะ ตัวนี้ แปดร้อย พร้อมส่ง อี เอ็ม เอส นะครับ นี่นี่กระเป๋าอยู่ตรงนี้ นะครับ ให้ดูก่อนตรงนี้นะครับ แปดร้อย พร้อมส่ง อี เอ็ม เอส นะครับ มีกระเป๋าข้างหนึ่งข้างนะ กระเป๋าข้างขวานะครับ เราก็พยายามเขาเรียกอะไรหาตัวช่วยนะครับ
เห็นเงาในตาฉันไหม เห็นเธออยู่ในนั้นไหม